หลังจากที่ผมซื้อ DJI NEO มาก็ประมาณ สาม อาทิตย์ได้แล้ว ผมก็ได้ลองสิ่งต่างๆไปค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ในคลิปนี้ผมก็เลยได้สรุป หก หัวข้อที่เพื่อนๆรู้แล้วอาจจะไม่อยากซื้อเจ้า DJI NEO ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรบ้างไปดูกันครับผม สวัสดีครับ Daddy Tip ครับผม มาที่หัวข้อแรกสุดเลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ของมันนะครับ จากที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าถ้าแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งชาร์จเต็มก็จะใช้ได้ประมาณ สิบแปด นาที แต่ว่าหลังจากที่ผมไปใช้งานจริงแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบินแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ก้อนหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้แค่ประมาณ หกถึงแปด นาทีเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งความจุของแบตเตอรี่ที่น้อยเขาก็จะมีผลกับระยะทางการบินด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้า DJI NEO เนี่ยเวลาที่เขาบินไปแล้วแบตเตอรี่เหลือน้อยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็จะบินกลับแล้วนะครับผม แล้วยิ่งเราบินในระยะทางไกลๆ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่ต้องเหลืออยู่เพื่อที่จะบินกลับมาก็ต้องเยอะไปด้วยนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราบินไป หนึ่งร้อย เมตร แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถที่จะพากลับมาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราบินไปประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเนี่ยเราอาจจะต้องการแบตเตอรี่ถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่ตัวเครื่องมันจะบินกลับนะครับผม เพราะฉะนั้นบินไปเสร็จปุ๊บแบตหมดต้องบินกลับมา ซึ่งเท่าที่ผมทดสอบดูแบตเตอรี่หนึ่งก้อนก็จะมีระยะทางการบินไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรรอบตัวเนี่ยแหละครับ มาถึงจะมีระยะเวลาการบินที่ค่อนข้างโอเคในการที่จะถ่ายอะไรได้จบหนึ่งรอบนะครับผม สรุปคือถ้าเกิดว่าเราจะไปบินถ่ายอะไรได้นานๆ แล้วก็ต้องไปบินขึ้นใกล้ๆจุดนั้นนะครับ แล้วก็ข้อสอง ภาพที่ได้จากการขึ้นบินในโหมดออโต้มันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ซึ่งอย่างที่เรารู้กันในโหมดออโต้ของ DJI NEO ก็จะทำให้เราสามารถถ่ายได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แต่ว่าการตั้งค่าในการถ่ายวิดีโอของเขาก็จะอยู่ในโหมดของ Default ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถตั้งได้ว่าจะเอา white balance เท่าไหร่ เอา Exposure เท่าไหร่ เอา Sharpness เท่าไหร่ ซึ่งผมมองว่าภาพที่เราได้ในโหมดออโต้เนี่ยเขาก็จะคมเกินไป แล้วก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็บางจุดเนี่ยผมมองว่าสีเขาจัดเกินไปจนเราไม่เห็นรายละเอียด และการที่ตัวโดรนของเขาลำเล็กแค่นี้เอง ซึ่งเซ็นเซอร์การรับภาพเนี่ยก็จะเล็กไปด้วย ซึ่งผมมองว่าภาพที่ไปถ่ายตอนที่แสงน้อยเนี่ยมันก็จะมีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูภาพที่ผมถ่ายจากโหมดออโต้ทั้งหมดตอนช่วงเวลาประมาณ สี่โมงถึงห้าโมงเย็นดู ซึ่งตอนนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้มืดนะครับ แต่ว่าภาพที่ได้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ทั้งนี้ในแอปของ DJI Fly มันก็จะไม่มีให้ปรับค่า default ของโหมดออโต้ซะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้โหมดออโต้ในการขึ้นบินไปถ่ายเนี่ย ก็ต้องทำใจเรื่องภาพระดับหนึ่งว่าเราอาจจะไม่ได้ภาพสวยเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สาม เขาบอกว่า DJI NEO สามารถใช้บินแบบ เอฟ พี วี ได้ เอฟ พี วี หรือว่า First Person View นะครับ มันจะเป็นการบินแบบว่าเหมือนกับเราไปนั่งอยู่ที่ตัวโดรนแล้วก็บินอยู่ในนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นความสามารถของตัวโดรนเนี่ยมันสามารถทำได้จริงครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่มากับมันมีแค่นี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ประสบการณ์บินแบบ เอฟ พี วี จริงๆ เราต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ อย่างแรกก็คือ DJI Goggles สาม ซึ่งตัวนั้นราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท แล้วอย่างที่สองก็คือตัว เอฟ พี วี Remote ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเลย เพราะฉะนั้น DJI NEO ชุด combo เพราะว่าเราต้องการแบตสามก้อน ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมทั้ง สาม อย่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นกับเก้าร้อย บาทนะครับ เราถึงจะได้ประสบการณ์ เอฟ พี วี จริงๆ แต่สำหรับคนที่มี DJI Goggles สาม อยู่แล้ว มีรีโมท เอฟ พี วี อยู่แล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสามารถเอาไปใช้ได้เลย แต่ว่าก็จะมีอีกหัวข้อหนึ่งที่เราต้องคิดก็คือ ถ้าเกิดว่าเราจะบินแบบ เอฟ พี วี เนี่ย ด้วยความที่แบตเตอรี่ของมันน้อยจากที่ผมพูดในหัวข้อที่แล้ว เราก็จะบินได้อยู่แค่รอบๆนี้แหละครับผมประมาณ ร้อยถึงสองร้อย เมตรแค่นี้ ซึ่งก็อาจจะไม่ตอบโจทย์บางท่านก็ได้นะครับผม แล้วก็ข้อ สี่ จากที่ผมไปเห็นในคู่มือเขาบอกว่าเราไม่ควรจะบินเหนือน้ำ ซึ่งผมมองว่าการห้ามโดรนบินเหนือน้ำก็ถือเป็นการตัดความสามารถของโดรนไปเยอะมากๆเลยนะครับผม เพราะจริงๆเราซื้อโดรนมาแล้วก็อยากจะให้มันบินได้ทุกที่ทั้งแบบเราไปทะเลแล้วก็อยากจะให้เก็บภาพบนชายหาด หรือว่าไปตามทะเลสาบเนี่ยเราก็อยากจะให้มันเก็บภาพเราไปด้วยถูกไหมครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ผมอาจจะยังไม่มีเวลาทดสอบด้วยตัวเอง แต่ว่าจากที่ผมไปลองดูรีวิวของฝรั่งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจากการที่เขาไปเที่ยวทะเลทั้งทริปเนี่ยการบินสูงเหนือน้ำเขายังไม่พบเจอปัญหาที่มันจะเป็นอะไรนะครับ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่เขาพบก็คือจากที่เขาควบคุมโดรนโดยใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วเขาบินเหนือน้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรถึง สอง เมตรเนี่ย โดรนเขามีอาการแปลกๆก็คือว่ามันบินฉลับออกจากการควบคุมนะครับผม แล้วก็ไปชนต้นไม้ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่ามีเพื่อนๆหลายท่านที่มาอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับ บอกว่าตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไปเจอผืนน้ำหรือว่าเจอโต๊ะที่เป็นสีเดียวกันอย่างนี้ แล้วมันจะงงแล้วมันก็จะเป๋ออกผิดทางนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นเคสเดียวกับคลิปที่แล้วที่ผมไม่สามารถควบคุมโดรนได้แล้วมันไปชนตู้ แล้วเขาบอกว่าการบินในโหมด auto เหนือน้ำยังไม่พบปัญหา เพราะฉะนั้นสรุปว่าถ้าเราจะเอาโดรนไปบินเหนือน้ำเราควรจะบินสูงเอาไว้ก่อน ซึ่งอย่างน้อยผมคิดว่าควรจะสูงเกิน สองถึงสาม เมตรเหนือน้ำแต่ว่าข้อมูลนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ลองเอง แล้วก็สภาพแวดล้อมของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นระวังเอาไว้จะดีกว่านะครับผม แล้วก็ข้อ ห้า เนื่องจาก DJI NEO เป็นโดรนที่น้ำหนักเบามากแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมเท่านั้นเอง คราวนี้จะสังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดกำลังบินอยู่แล้วมีลมพัด เขาก็จะส่ายนะครับผม ส่ายไปส่ายมาส่ายไปส่ายมาอย่างนี้เลย ซึ่งอาการส่ายแบบนี้มีผลกับภาพแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโหมด auto หรือว่าเราใช้รีโมทควบคุมก็ตาม ซึ่งการสั่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับตัว DJI Mini เอส อี สอง ก็จะบินได้นิ่งกว่าเยอะมากเลยนะครับผม แต่ว่าในสถานการณ์เครื่องสั่นนี้ก็ยังต้องชม DJI NEO ว่าเขามี gimbal ที่ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปดูภาพเนี่ยมันมีการสั่นแค่นิดหน่อยเองนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องชมก็คือว่าถึงแม้เขาจะบินไปแล้วเจอลมที่ค่อนข้างแรงจนสั่นแบบนี้เลย แต่เขาก็ยังไม่เคยที่จะพลิกแล้วดับแล้วร่วงลงมาเลยนะครับผม แต่ว่าลมที่เจอคงไม่ใช่ระดับแบบลมพายุ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจอระดับนั้นยังไงก็คงไม่อยู่นะครับผม แล้วก็ข้อ หก ถึงแม้ว่าเราจะบินโดยใช้รีโมทแล้วมีการปรับแต่งค่า exposure ค่า white balance ค่า sharpness แล้วก็ค่าอื่นๆแล้ว แต่ว่าคุณภาพของภาพที่ได้จาก DJI NEO ก็อาจจะยังสู้คุณภาพของภาพที่ได้จากโดรนที่ตัวใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นผมมองว่าภาพที่ได้จาก DJI Mini เนี่ยก็จะได้คุณภาพภาพที่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ซึ่งผมมองว่าคุณภาพของภาพที่เราได้จาก DJI NEO ก็จะเหมาะกับการเอาไปลงในโซเชียลมีเดียทั่วไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการคุณภาพของภาพเอาไปใช้งานจริงจังแบบมืออาชีพเลย ตัว DJI NEO เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถึงระดับนั้นนะครับ หรือไม่ก็ต้องมีการปรับแต่งโดยมืออาชีพจริงๆ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งในเฟิร์มแวร์ปัจจุบันเขาสามารถถ่าย สี่ เค ได้แค่ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะถ่ายแบบ ห้าสิบ เฟรมหรือว่า หกสิบ เฟรมต่อวินาทีเอามาทำ slow motion นิดหน่อยเนี่ย เราต้องไปถ่ายที่ Full เอช ดี ซึ่งผมไม่รู้ว่าที่เฟิร์มแวร์หลังๆเขาจะสามารถปรับให้ สี่ เค สามารถที่จะถ่ายได้ frame rate สูงกว่านั้นหรือเปล่านะครับผม แต่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ยังไงก็ตามผมปฏิเสธไม่ได้ว่า DJI NEO เนี่ยถือว่าเป็นโดรนที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นโดรนที่เหมาะกับมือใหม่มากๆ แล้วก็เหมาะกับการเป็นโดรนตัวแรกของใครหลายๆคน ด้วยความที่เขาใช้ง่ายแล้วก็ทนทาน เขาสามารถทนต่อความผิดพลาดหลายๆ อย่างตอนที่มือใหม่ใช้ได้อย่างดีมากเลยนะครับ ซึ่งระหว่างที่ผมใช้งานมาผมก็ทำตกไปประมาณ หกเจ็ด รอบแล้วเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ผมทำตกเนี่ยความสูงประมาณเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับผมจะไม่เคยตกแบบสูงๆเลยสำหรับคนที่มีโดรนอยู่แล้ว DJI NEO ก็อาจจะไม่ใช่โดรนหลัก แต่ว่าจะเป็นโดรนที่ติดตัวไปทุกที่ ด้วยความที่เขาพกง่าย เราอาจจะใส่กระเป๋ากางเกงแล้วเจออะไรเราสามารถที่จะหยิบออกมาแล้วก็บินถ่ายตรงนั้นได้เลย ซึ่งฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นเหตุผลหลักที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้า DJI NEO ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเราเทียบฟีเจอร์กับราคาก็ถือว่าไม่แพงเลย ตรงนี้ก็เงินอยู่ในกระเป๋าเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับผม ผม Daddy's Tips ครับผม สวัสดีครับ